บทความเสียง ชุด Talent Management การจัดการคนเก่ง ตอน คนเก่งเลือกได้ในยุคไร้พรมแดน คำว่าสวยเลือกได้ หล่อเลือกได้ เป็นคำที่เราได้ยินทั่วไปตามสื่อต่างๆ โดยเฉพาะในข่าวบันเทิง แต่ถ้าเป็นในโลกของการจ้างงานแล้ว แค่หล่อแค่สวยคงไม่พอ เพราะเป็นเรื่องของเก่งเลือกได้ คนเก่งในที่นี้หมายถึง คนที่มีความสามารถในงานวิชาชีพเฉพาะทาง ปรับตัวให้เข้าได้กับวัฒนธรรมที่หลากหลาย สภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลง มีความคล่องแคล่วในการใช้ภาษาและเทคโนโลยี เข้าใจบริบทและบทบาทหน้าที่ในงานของตนเอง แปลสิ่งที่องค์กรคาดหวังออกมาเป็นผลงานได้ตามนโยบาย ผู้บริหารคิดพนักงานทำ คนที่มีคุณสมบัติเหล่านี้จะกลายมาเป็นคนที่นายจ้างต้องการตัว ล่าหัวมาให้จงได้ และยอมจ่ายสู้ค่าตัวถึงแม้จะสูงก็ตาม แนวโน้มของการเปลี่ยนแปลงจากแรงกดดันภายนอกอุตสาหกรรมทำให้ผู้ประกอบการต้องเจอสภาพที่เหมือนกัน ก็คือต้นทุนเพิ่ม ยอดขายตก คู่แข่งเยอะ แนวทางหลักๆของผู้ประกอบการที่จะต้องตัดสินใจก็คือ จะดำเนินกิจการต่อหรือไม่ทำต่อ ถ้าจะประกอบกิจการต่อก็ต้องยอมรับว่าจะต้องตัดใจลงทุนจ่ายมากขึ้น แต่กำไรลดลง หรือจะยกเลิกกิจการก็ต้องหาวิธีแยกทางจากลูกจ้างอย่างเป็นธรรม หาทางขายทรัพย์สินและกิจการให้ได้ราคาสูงสุด หานายทุนมาเทคโอเวอร์หรือควบรวมกิจการไป สำหรับคนที่จะดำเนินกิจการต่อ แล้วต้องจ่ายมากขึ้น ก็ต้องกลับมาคิดทบทวนอย่างเป็นจริงเป็นจังแล้วว่า ในเมื่อต้องจ่ายแพงขึ้นแล้ว ขอจ่ายเฉพาะส่วนที่มันคุ้มค่าต่อการลงทุนหน่อยได้ไหม ดังนั้นสิ่งที่นายจ้างจะพิจารณาก็คือ ผลการปฏิบัติงานของคนทำงานเปรียบเทียบกับต้นทุนค่าใช้จ่ายของกิจการที่จะเพิ่มขึ้น นายจ้างบางรายก็อาจจะถือโอกาสนี้ในการลดขนาดองค์กร โดยกำจัดคนที่เป็นไขมันส่วนเกินออกไป เหลือไว้แต่ที่เป็นกล้ามเนื้อไว้ทำงาน ตามหลักการของการบริหารแบบลีน การคัดเลือกคนที่เข้ามาอยู่ในองค์กรได้ ก็ต้องเป็นคนที่มีศักยภาพเหนือกว่ามาตรฐาน หรือสูงกว่าค่าเฉลี่ยปกติ เพราะว่าต้องมาทำงานชดเชยอัตรากำลังที่โดนปลดออกไปด้วย ตามหลักการของ Job Enrichment หรือว่า Job Enlargement ในเมื่อผลกระทบเรื่องค่าแรงแพงมาบรรจบกับการเปิด เอ อี ซี เช่นนี้ ทำให้ยุคนี้กลายเป็นยุคสงครามคนเก่งอย่างแท้จริง เพราะเป็นการตอกย้ำคำกล่าวที่ว่าคนเก่งเลือกได้ ซึ่งทำให้คนเก่งจะมีอำนาจต่อรองสูงขึ้น สามารถเลือกได้ว่าเขาจะทำงานที่ไหนก็ได้ โลกของการทำงานแบบไร้พรมแดนหรือ working beyond border ไร้สิ่งกีดขวางในการทำงานข้ามโลเคชั่น แรงงานฝีมือหรือคนที่มีความรู้ก็จะเกิดการสมองไหลเข้าไปในพื้นที่ที่มีอำนาจดึงดูดด้วยค่าจ้างที่สูงกว่า ค่าแรงแพงกว่า กิจการที่มีทุนหนากล้าจ่ายก็จะสามารถซื้อตัวคนเก่งในวงการได้ง่ายกว่า ในขณะที่กิจการขนาดเล็กทุนน้อยเนี่ยก็ต้องหันมาพึ่งพาการปั้นดาวรุ่งป้อนองค์กรให้มากขึ้น และทำกันอย่างต่อเนื่อง เพราะดาวรุ่งจะอยู่ได้ไม่นานก็ต้องอยากเป็นซุปตา ขายตัวเองให้กับสโมสรยักษ์ใหญ่ที่เป็นเจ้าบุญทุ่ม เพื่อเป็นเกียรติประวัติในอาชีพการทำงาน ซึ่งเขาอาจจะต้องการประสบความสำเร็จกับองค์กรที่มีชื่อเสียง เพื่อเป็นความภูมิใจแก่ตนเองและวงตระกูล โลกการจ้างงานกำลังจะเปลี่ยนจากคนหางานยากมาเป็นงานเนี่ยหาคนเก่งยาก เพราะเมื่อก่อนเนี่ยอำนาจต่อรองจะอยู่ที่นายจ้าง สามารถที่จะกดค่าแรงคนงานกดเงินเดือนพนักงานได้ แต่นับจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยอำนาจการต่อรองการจ้างงานจะเคลื่อนย้ายมาอยู่ในมือของคนเก่ง ที่เขาจะสามารถเลือกงานได้ ย้ายถิ่นฐานการทำงานได้ ทำงานหลายอย่างพร้อมกันได้ สร้างงานสร้างกิจการของตัวเองได้ เมื่อรู้อย่างนี้แล้ว สิ่งที่องค์กรต้องเตรียมพร้อมรับมือเสียตั้งแต่วันนี้ก็คือ หนึ่ง สร้างเด็กปั้นดาวรุ่งในอุตสาหกรรมอย่างต่อเนื่อง โดยพยายามสร้างความร่วมมือกับภาคการศึกษาที่เกี่ยวข้อง สอง สร้างแบรนด์นายจ้างให้กลายเป็นองค์กรที่คนอยากมาร่วมงานด้วยมากที่สุด เน้นสิ่งแวดล้อมดีและคนเติบโตไปพร้อมกับองค์กร สาม สร้างระบบบริหารผลงานที่ได้คุณภาพอย่างต่อเนื่อง และเครื่องมือวัดประสิทธิภาพการทำงานได้อย่างแม่นยำ สี่ สร้างเครือข่ายในกลุ่มอุตสาหกรรมเดียวกัน เพื่อแชร์ทรัพยากรร่วมกัน จัดซื้อจัดจ้างผลิตและจัดจำหน่ายร่วมกัน เพื่อลดต้นทุนและก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด